คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากัน เช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้เป็นศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโขร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณธนัญญาขะวงศ์ให้คุณกระดังงาและลูกหลานให้คุณสมจิตเรียงทรัพย์และคุณสันสนีจันสุโขทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาศึกษาธัมมะเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ไปแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรครับ ผมไม่อยากให้เรานั่นต้อง เคร่งขรึมอะไรกันมากมายนักใช่ไหมฮะ ตกลง มาดู ชีวิตอินทรีย์เจตสิกเรียนแล้วนะฮะ เรียนแล้วก็เรียนอีกได้ไหม ได้ครับว่าเสียไหมฮะเรียนแล้วเรียนอีก ไม่เสียนะ เพราะนั้นก็ แง่มุมของธัมมะเนี่ย พูดเมื่อวันอาทิตย์ก่อน เรื่องเดียวกันเนี่ยพูดในวันนี้อีกมันก็คนละรสคนละชาติทำไมคนละรสคนละชาติฮะ คนละวันคนละเวลาคนละเหตุคนละปัจจัยครับ แกงส้มที่แกงเสร็จวันนี้ ท่านลองชิมไว้นะฮะ แล้วเอาแกงหม้อนี้นะ อุ่นไว้กินวันพรุ่งนี้ท่านลองชมอีกทีลองชิมอีกทีรสชาติเป็นไงฮะเหมือนกันไหมฮะ นี่ใช่ไหมครับธรรมะก็เหมือนกันแหละ มันคนละการคนละเวลาคนละเหตุคนละปัจจัยคนละคืนคนละวัน แล้วเก็บไปไปอีกวันที่สามเป็นไงครับแกงส้มเนี่ย เก็บค้างคืนไว้สามวันเนี่ยสามคืนเนี่ยรสชาติจะเหมือนวันแรกไหมฮะ ไม่เหมือนเอาเป็นว่า ธรรมะยิ่งพูดซ้ำก็ยิ่งดีฉันใด แกงส้มเก็บไว้กินหลายวันก็ยิ่งดีฉันนั้นเหมือนกัน จริงไหมฮะ ฉะนั้นแกงส้มเสร็จเลยจะรีบกินให้มันหมดหม้อ เก็บไว้กินอีกวัน <laughs> มันจะได้รสชาติใหม่ ยิ่งแกงมะรุมเป็นไงฮะแกงปุ๊บชิมปั๊บเนี่ย ยังไม่อร่อยเข้าไว้กินวันพรุ่งนี้ ยังไม่อร่อยหรอกถ้าไปกินวันมะรืนนี้นะ แม่แม่ครัวเขารู้ดีผมไม่น่าจะมาคุยแข่งกับแม่ครัวหรอก <laughs> ใช่ไหม อ้าวตกลง เรียนรู้เรื่องชีวิตคราวก่อน อาจจะลืมแล้วหรือบางท่านมาวันนี้ เพิ่งชมรายการวันนี้ <laughs> หรือเพิ่งมานั่งชมวันนี้ ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเลยมารู้ซะพร้อมกันว่าคนเราและสัตว์ทั้งหลายนั้นมีชีวิต ชีวิตคืออะไร ฟังเพลงก้านแก้วสุพรรณเขาก็บอกว่าชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ชีวิตยังยังหวังเลยไปใช่ไหม <laughs> จำได้ นะฮะ อ่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนเพลง นะฮะ และยิ่งไปเรียนในวิชาการทางโลกก็บอกว่าต้นไม้ก็มีชีวิตนะทำเล่นไป แต่เรียนธรรมะต้นไม้ไม่มีชีวิตนะครับหรือใครไปเผลอเรียนธรรมะยังบอกต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกันนะดูซะก่อนครับ ว่าคำว่าชีวิตะหรือชีวิตมาจากอะไร คำว่าชีวิต เรียกให้เต็มชื่อเต็มเสียงเรียงนามเขาก็คือ ชีวิตตินทรีย์เจตสิก บางคนเรียกชื่อผมคุณสัน แสดงว่าไม่เต็มรูปเต็มนามใช่ไหมฮะ เออต้องให้เต็มเลยครับชื่อสันชัยเรียกคุณสัน เราก็คับเหมือนกันนะ เราก็เลยพลอยเป็นสันไปด้วยเหมือนกัน เพราะมันไม่มีใครนี่ อืม เราเรียกกันว่าชีวิต มันไม่เต็มรูปเต็มนามอ่ะมันเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปได้ ฉะนั้นวิชาการทางโลกเอาชื่อทางธรรมะมาใส่วิชาการทางโลกเอามาก็เอามาไม่หมด ถ้าเราเอามาไม่หมดก็เกิดความรู้ผิดเข้าใจผิดทันทีนะครับ ต้องเอามาให้หมดสิครับชื่อเข้าชีวิตตินทรีย์ ชื่อเข้าชีวิตตรูปคำว่าชีวิตมีสอง ชีวิตตรูปกับชีวิตตินทรีย์ตอนนี้เราเรียนนามธรรม ก็ชีวิตตินทรีย์ชีวิตตินทรีย์ทำงานทำงานอะไรดูตรงนี้ครับ ควบคุมกลุ่มนามธรรม นะ ควบคุมกลุ่มนามธรรม ลักษณะเขาเป็นไง ลักษณะที่จตุกะของชีวิตตินทรีย์เจตสิก เราจะพูดกันแบบ ลอยๆไม่ได้ ต้องมีหลักฐาน เนี่ยเรียนอภิธรรมมันเป็นอย่างนี้ ชื่อว่าชีวิตินทรีย์เจตสิก เขามีลักษณะที่จตุกะ ก็หมายความว่าเขามีกำหนดความแน่นอนของเขาไว้ครับ หรือจะเรียกว่านิยามความหมายก็ได้ กำหนดความแน่นอนก็ได้ เรียกว่าลักษณะที่จตุกะ หรือบางทีก็เรียกว่าวิเศษลักษณะคือลักษณะพิเศษ นี่เรียนธรรมะขั้นสุดยอด ไม่ได้เรียนลอยๆที่จะมาแปลคำว่าชีวิตเป็นอย่างอื่นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ คำสอนของพระพุทธเจ้า จัดไว้ในขั้นปรมัตถ์ ต้องมีฐานรองรับ ด้วยลักษณะที่จตุกะหรือวิเศษลักษณะ ทุกคำแม้คำว่าชีวิต เราจะใช้คำว่าชีวิตเฉยๆไม่ได้ คำเต็มเขาคือชีวิตตินทรีย์เจตสิก และถ้าเป็นชีวิตตินทรีย์เจตสิกเขาจะต้องมีลักษณะที่จตุกะกำกับเอาไว้สี่ประการหนึ่งสชาตานังอนุปาลนะลักขณัง แปลว่ามีการเลี้ยงรักษาสชาตธรรม เป็นลักษณะ ใช้คำว่าเลี้ยงรักษา ถ้าเลี้ยงรักษา ผมอยากให้เราเข้าใจคำว่าเลี้ยงรักษา นะฮะสาชาตะนี่แปลว่าเกิดพร้อมกันนะ อนุปาลนะอนุบาลอนุบาลแปลว่าอะไรคุณหมอ อนุบาลก็เลี้ยงรักษาเลยถูกต้องไหมครับ นะฉะนั้นชีวิตติเจเจสินี้เกิดพร้อมกันสาชาตะ นะอนุปาละนะฮะอนุปาลนะ เลี้ยงรักษา ลักขณัง ลักขณังคือลักษณะ นะฮะมีการเลี้ยงรักษาสาชาติธรรมสาชาติธรรมหมายถึงธรรมะที่เกิดพร้อมกัน นั้นผมจึงพูดรวมไงว่าชีวิตเจสิกทำหน้าที่ควบคุมรักษากลุ่มนามธรรมด้วยกัน กลุ่มนามธรรมที่เกิดพร้อมกันประกอบไปด้วยจิตหนึ่งเจตสิก อีกจำนวนเท่าไหร่ เขาจะทำหน้าที่ อนุบาล คือดูแลรักษา ให้เกิดพร้อมกัน ตั้งอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดับไปพร้อมกัน นี่คือชีวิตอินทรีย์ครับ นี่คือชีวิตอินทรีย์เจตสิก ดังนั้นการเกิดขึ้นของจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยจะต้องมีชีวิตกำกับดูแลรักษาทำให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันและดับไปด้วยกัน จิตแปดสิบเก้าดวงก็มีชีวิตอินทรีย์เจตสิกแปดสิบเก้า ดวงเหมือนกัน เพราะจะต้องเกิดกับจิตทุกดวงเลยนะคะชีวิตอินทรีย์เจตสิก เกิดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เลี้ยงรักษาให้กลุ่มสหชาติธรรมที่เกิดพร้อมกัน เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันและก็ดับไปด้วยกัน นี่คือหน้าที่ของชีวิตอินทรีย์เจตสิก ตอนนี้ ยังไม่เรียนอีกชีวิตหนึ่งคือชีวิตรูป กลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมเนี่ยกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมเนี่ยมีอยู่แปดรูปทั้งหมดมีขออภัยกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมมีทั้งหมดสิบแปดรูป กลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียวเนี่ยมีอยู่เก้า กลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียวมีชีวิตควบคุมดูแลรักษา เช่นจักขุประสาท ก็มีชีวิตรูปดูแลรักษากลุ่มของจักขุประสาท จักขุประสาทที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยประกอบด้วยรูปมีประกอบด้วยกันทั้งหมดสิบรูป อันประกอบด้วยอวินิโพครูปแปด จักขุประสาทหนึ่งเป็นเก้าชีวิตินทรีย์อีกหนึ่งรวมเป็นสิบเออชีวิตรูปอีกหนึ่งรวมเป็นสิบ ชีวิตที่เกิดร่วมกันกลุ่มรูปทั้งทั้งเก้ารูปเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมกลุ่ม กลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมดตัวเองด้วยสิบรูปเนี่ยให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันแล้วก็ดับไปด้วยกัน ฉะนั้นมีกรรมชรูปก็มีชีวิตรูปควบคุมดูแลรักษา มีนามธรรมก็มีชีวิตอินทรีย์เจตสิกควบคุมดูแลรักษา นี่ความละเอียดละออของคำสอนของพระพุทธเจ้า ในส่วนของอภิธัมมปิฎก ท่านทั้งหลายครับ อย่าดูดายนะ <laughs> ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่สำคัญ ทุกวันนี้น่าเป็นห่วงไหมครับที่คำสอนของพระพุทธเจ้าติดคุก ติดคุก พระสงฆ์องค์เณรส่วนมากนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะ ส่วนมากทิ้ง ไปเรียนภาษาอังกฤษฝรั่งเศสคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ส่วนมากนะฮะส่วนน้อยเหลือเกินนะผมต้องกราบบูชาพระสงฆ์องค์เณรที่หยิบพระไตรปิฎกมาอ่านมาเรียนมาศึกษาหาความรู้ นั่นคือสาวกของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เรียนธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าหาได้ชื่อว่าสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ ฉะนั้นเราจึงไหว้สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สาวกหมายถึงเรียนปฏิบัติตาม ถ้าไม่เรียนไม่ปฏิบัติตามหาได้ชื่อว่าเป็นสาวกไม่ เป็นได้แค่จีวร ไม่ได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เราเนี่ยลงทุนแค่ ห้าบาท เราก็ได้กำไร หนึ่งร้อยกับสาม ลงทุนห้าบาทนะได้กำไรหนึ่งร้อยกับสาม แต่วันนี้ลงทุนกันคนละเท่าไหร่คะสิบ ได้มากกว่าหนึ่งร้อยกับสาม พระคุณเจ้า ลงทุนสองร้อยยี่สิบเจ็ด ย่อมได้กำไรมากกว่าเราหลายร้อยหลายพันเท่ายิ่งนัก นะฮะ พูดถึงกำไรนะฮะเราลงทุนห้าก็ได้แค่ห้า นะสัมมาเนรลงทุนสิบก็ได้สิบพระคุณเจ้าลงทุนสองร้อยยี่สิบเจ็ดได้มากกว่าเราเท่าไหร่ครับ และสมควรไม่ใช่จะไปนั่งเสมอกับพระ สมควรไหมจะไปสวดมนต์พร้อมพระ เนี่ย แต่พระบอกให้สวดพร้อมกันเลยนะโยมนะ อ่อนใจนะฮะ ต่อไปนะงานต่างๆเนี่ยเอาโยมสวดพร้อมกันเลยนะฮะ ต่อไปทุกงานนะฮะ ข้างหน้านะฮะ คงอีกไม่กี่ปีแล้วครับ นะ พอพระขึ้นสักเค พอพระขึ้นนะโม โยมก็ตัสสะภะคะวะโตพร้อมกับพระแล้วต่อไปนะฮะ ผมพยากรณ์ไว้ นะฮะ ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นเพราะพระผู้นำ ผู้นำระดับ อย่าพูดเลยนะฮะ สะเทือนใจบอกโอ้ ทำให้เราเนี่ยขาดสังฆารวตาขาดความเคารพในพระสงฆ์ นะ ฉะนั้นธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะฮะ ซื้อคุกอย่างดีแล้วนะฮะ ปิดทองอลาลำเลยนะฮะ พอโยมถวายเสร็จก็อัดเข้าตู้อัดเข้าตู้ไม่อัดเปล่านะบิดกุญแจอีกด้วย ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นที่เราเรียนเนี่ย เรียนธรรมะจากในตู้นะฮะ นะหยิบธรรมะจากในตู้มาเรียนกัน เราจะได้รู้ เรียนเรื่องอะไรกันอยู่ครับ เรื่องชีวิต เราก็มีชีวิตเขาก็มีชีวิตแม้สัตว์ทั้งหลายก็มีชีวิต นะมนุษย์ก็มีชีวิต นะ สัตว์ทั้งหลายก็มีชีวิตเทวดาก็มีชีวิตพรหมก็มีชีวิตอรูปพรหมก็มีชีวิต สัตว์ในทุกขติอบายก็มีชีวิต เพราะฉะนั้น ชีวิตจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดต้องเรียนให้รู้ซะ นะว่าชีวิต ของคนเราและสัตว์ทั้งหลาย ถ้าชีวิตเขาชีวิตเรา รู้อย่างถูกต้องซะ เราก็จะได้เข้าใจว่าเออ เรามีชีวิตอยู่สองชีวิตชีวิตหนึ่งที่ทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มนามธรรมให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันระดับไปด้วยกันอีกชีวิตหนึ่งควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันระดับไปด้วยกันการเบียดเบียนชีวิตทำลายชีวิตเป็นศีลข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ และพระคุณเจ้าให้ศีลปาณาติปาตา เวรมณีสิกขา เราไม่รู้ชีวิต ผู้ให้ก็ไม่รู้ชีวิตคืออะไร ผู้รับก็ไม่รู้ชีวิตคืออะไร และเราจะรักษาศีลข้อที่หนึ่งกันได้อย่างไร ตรงนี้ต่างหากใช่ไหมครับที่เราจำเป็นต้องเรียน นะฮะ จำเป็นต้องเรียน เรียนเพื่อให้รู้ซะว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นคืออะไร ชีวิตที่แท้จริงนั้นมีสองคือหนึ่งชีวิตตินทรีย์เจตสิก ทำหน้าที่รักษากลุ่มนามธรรมให้เกิดด้วยกันตั้งอยู่กันแล้วก็ดับไปด้วยกัน ชีวิตที่สองคือชีวิตตรูปทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ด้วยกันและดับไปด้วยกัน ส่วนสำคัญคือ การเบียดเบียนชีวิตการทำลายชีวิต การเบียดเบียนชีวิตการทำลายชีวิต เป็นบาป และถ้าเราไม่รู้จักชีวิตนะ แล้วจะรู้จักเบียดเบียนทำยังไง ทำลายทำยังไง นี่ครับ นี่ฮะ แล้วมันจะเป็นศีลขึ้นมาได้ยังไงเพราะไม่รู้จักสิ่งที่ เป็นชีวิตคืออะไรมันจะเป็นศีลขึ้นมาได้ยังไง ฉะนั้นเรียนซะ และเราจะได้รู้ว่าโอ้เราก็มีชีวิต แถมรักชีวิตด้วย รักโดยไม่รู้ว่าชีวิตมันคืออะไรใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเราก็รู้แล้วชีวิตคืออะไร นะเราก็จะได้วางใจได้ถูก วางใจได้ถูกว่าคนเราก็มีชีวิตแม้เราเองก็มีชีวิต ชีวิตมันทำงานอะไร เนี่ย ตอนนี้เราได้ศึกษาแล้วนะครับว่าการบัญญัติคำว่าชีวิตคำเดียวเนี่ยมันไม่ถูกต้อง จะให้สมบูรณ์มันต้อง ชีวิตตินทรีย์ หรือชีวิตรูป ถึงจะถูกต้อง อย่างครบสมบูรณ์ฉะนั้นเราเรียนธรรมะเนี่ยเรียนรู้รอบรอบรู้เลยครบสมบูรณ์เลย และรู้จักด้วยชีวิตของคนเรามีสองชีวิตนะ ชีวิตส่วนที่เป็นนาม ควบคุมกลุ่มนามด้วยกันเรียกว่าชีวิตตินทรีย์เจตสิก และชีวิตรูปควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมยังไม่ได้เรียนแต่มาเรียนคู่กันซะเพราะว่ามันชื่อคล้ายกัน นะชื่อคล้ายกัน ตอนนี้ตกลง ลักษณะ นะของชีวิตตินทรีย์เจตสิกก็คือ เลี้ยงรักษาสชาติธรรมที่เป็น ที่เกิดด้วยกัน ทำหน้าที่เลี้ยงรักษาสชาติธรรมด้วยกัน หนักใจไหมครับ เรียนรูปธรรมเนี่ยมองเห็น รูปธรรมเนี่ยมองเห็น นะส่วนนามธรรมมองไม่เห็น ฉะนั้นการเรียนที่สิ่งที่มองเห็นเนี่ยมันง่าย และก็การเรียนสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นไงคะ ยาก ยาก ถ้าปัญญาไม่เกิด จะไม่รู้และไม่เข้าใจนะครับ อภิธัมมะทั้งหมดเป็นอารมณ์ของปัญญา ปัญญาเกิดเมื่อไหร่รู้เข้าใจเมื่อนั้น ถ้าปัญญามันไม่เกิดยังก็ต้องนั่งตาลอยอุ้ยจิ้งจกกัดกัน มันไม่ได้ไปคิดสิ่งที่บรรยายในคิดคำบรรยายแล้วมองหาจิ้งจกมองหาตุ๊กแก ปัญญามันไม่เกิดถ้าปัญญาเกิดปุ๊บเนี่ย นะ มันมนสิการทันที มนสิการทันทีปัญญาเกิดโอ้ใช่ นามธรรมเกิดนี่มีเจตสิกควบคุมรักษา ให้เกิดพร้อมกันตั้งอยู่ก็ดับไปด้วยกันนี่คือปัญญาเกิดแล้วรู้แล้วเข้าใจ ดังนั้นก็ ลักษณะ ของนามธรรมเนี่ยต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า สชาตานัง อนุปาลนะลักขณัง บาลีเป็นหลักไว้แปลมาเป็นไทยว่ามีการเลี้ยงรักษาสาชาติธรรมเป็นลักษณะ นั่นคือชีวิตครับ งานของชีวิตล่ะ ชีวิตทำงานอะไร จะดูงานของชีวิตดูที่กิจ ดูที่กิจครับ เตสังปวัตนะระสังมีความตั้งอยู่และเป็นไปได้เป็นกิจ งานของ ชีวิตนะฮะ งานของชีวิตอินทรีย์เจตสิกมีความตั้งอยู่และเป็นไปได้ เป็นกิจ เขาตั้งอยู่ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเขาเป็นงาน เขาเรียกว่าเขาเป็นผู้ควบคุมให้เกิดขึ้นด้วยกันให้ตั้งอยู่ด้วยกันให้ดับไปด้วยกัน หมายความว่าอย่างนี้ครับ ต่อไปครับ เตสัญเยวะปะทะเตสัญเยวะทัปปนะปัจจุปฐานัง มีการทรงอยู่ได้ซึ่งสาชาติธรรมเป็นผล ความทรงอยู่เป็นความผลเป็นผลนะปัจจุปฐานังนะ เป็นความปรากฏ ผลเนี่ยคือความปรากฏให้จำไว้นะฮะ ขึ้นชื่อว่าผลและหมายถึงความปรากฏ ความปรากฏให้เห็นได้ความปรากฏให้ได้ยินได้ความปรากฏให้รับกลิ่นได้นี่เป็นผลทั้งนั้นแหละครับ เป็นผลทั้งนั้น เพราะฉะนั้น การทรงอยู่ได้ซึ่งสา ชาติธรรมหมายถึงว่าการอยู่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่เนี่ยเพราะ เพราะอาศัยชีวิตอินทรีย์เจตสิกนะให้ตั้งอยู่เนี่ยนะ อาศัยชีวิตอินทรีย์เจตสิกให้ตั้งอยู่นะ เนี่ยครับเป็นความปรากฏ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นี่คือความปรากฏครับ ยังมีชีวิตอยู่นี่คือความปรากฏ ยังมีชีวิตอยู่นี่คือเป็นผลเข้าใจไหม เพราะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเลียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันทสุโขร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านที่รับเป็นเจ้าภาพ และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัส
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก